วันหนึ่งในขณะที่อากรกำลังท้อแท้กับชีวิต อากรได้ออกแล่นเรือไปกลางดึก เพื่อที่จะไปจบชีวิตของตัวเองเพราะท้อใจเหลือเกิน เศรษฐกิจก็ไม่ดี ภาคเหนือก็มีโควิด ภาคอีสานก็หนาวเหลือเกิน แถมภาคใต้น้ำก็ท่วม กรุงเทพก็ยังมีม็อบ โอ้ยไม่รู้จะวุ่นวายไปไหน แถมปีใหม่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ล็อกดาวน์หรือว่าเขาดาวน์แทน โอ้ย เบื่อเว้ย ในขณะที่อากรกำลังจะเพิ่มท่านยมทูตเป็นเพื่อนชีวิตนั้น ทันใดนั้นเองก็มีเสียงข้อความจากน้องนิกเข้ามา อาคือแรงบันดาลใจของผมครับ เฮ้อถ้าไม่มีอาเป็นเกย์จะดีมากเลยนะนิก อากรเกิดนิมิตตาสว่างมีปัญญาทันที อากรตัดสินใจปั่นจักรยานกลับบ้านทันทีฮะตอนมึงมามึงมาเรือไม่ใช่เหรอ <laughs> ในโลกของ YouTube มันเป็นโลกของจินตนาการ มึงจะเป็นห่าเหวอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละเออ ผ่านไปสามปีผมอากรก็ค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆ จนรกรุงรัง ระหว่างนั้นเขาก็แวะนั่นแวะนี่ จนในที่สุด เขาก็ถึงบ้านสักที เมื่อเปิดประตูเขาก็ต้องตกตะลึงเพราะพบจดหมายจาก Google AdSense เย็ดเก้ได้แล้วโว้ย เอยโย what's up ในที่สุดอากรก็ทำได้สำเร็จครับ ได้ Google AdSense มาอยู่ในมือแล้วนะครับ โอ้โห ดีใจไม่รู้จะดีใจไงนะครับ ดีใจกว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวอีกนะครับ โอ้โห โอเค รอนานแสนนานนะครับ ผลแห่งการพยายาม ในที่สุดก็ได้มาสำเร็จแล้วนะครับ Google AdSense มันคืออะไรนะครับ อธิบายง่ายๆ คือมันคือเหมือนรหัสพิน ที่เชื่อมต่อระหว่างโลก YouTube เข้ากับ ธนาคารของเรานะครับ ก็เดี๋ยวอากรวันนี้จะมาสอนนะครับ วิธีใส่รหัสพิน แล้วก็วิธีใส่โค้ดธนาคารกันนะครับ ก็จะได้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานแก่น้องๆนะครับ ที่กำลังทำช่องที่เผื่อวันไหนนะครับ มีโอกาสได้มาถึงจุดนี้นะครับ คนติดตามครบพันคน แล้วก็ครบ สี่พัน ชั่วโมงใช่ป่ะ เออ ก็ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เฮ้ย หายเหนื่อยเลยครับ สิ้นปีพอดีนะครับ ก็วันนี้นอกจากจะมีข่าวดีเรื่องนี้แล้วนะครับ อีกข่าวดีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการฉลอง สองพัน ซับนะครับ อากรก็มีของมาแจกนี่ของสุดแลนะครับนี่เป็นการฉลอง สองพัน ซับนะครับ เสื้อมังกี้ดีลูฟี่สุดแลนะครับ ก็ให้น้องๆมาเลยนะครับ ไม่ได้มาตัวเดียวนะครับ มาถึงสามตัวครับผม นี่สีดำมันโคตรเท่อะ สีแดงแน่สีแดงก็เฟี้ยวละโอ้ แต่ละลาย เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับก็มาร่วมสนุกกันนะครับเพียงตอบ คอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่า ชอบดูช่องอากรเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ คลิปที่ดูนะครับคลิปแรกคือคลิปอะไรนะครับสองคำถามง่ายๆนะครับ คำตอบที่โดนใจอากรมากที่สุดนะครับก็รับไปเลยนะครับ เสื้อสามตัวนี้นะครับ สามรางวัลนะครับแจกเสื้อนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับโอ้โห กว่าจะมาถึง สองพัน ซับได้ เพื่อนรู้ไหมครับทุกครั้งที่หยิบเสื้อขึ้นมาจะแจกนะครับ สองพัน ซับแล้วเว้ยพอจะแจกปุ๊บเหลือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าห้า ขนาด เอฟ ซี ยังหงุดหงิดโอ้โหอากรอะไรวะเมื่อกี้ สองพัน ลดลงอีกแล้ว สักพักมันขึ้นไป สองพันสิบ นะครับ อากรก็ควักสีดำนะครับจะมาแจกอีกแล้วสักพักมันก็ร่วงไป หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับโอ้ย เฮ้ย ก็ไม่ได้แจกสักทีนะครับสักพักนะครับมันก็ขึ้นไป สองศูนย์สองศูนย์ อากรก็จะแจกอีกแล้ว สักพักมันก็ร่วงลงไปนะครับ หนึ่งเก้าเก้าแปด อีกนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ สองพัน หน่อยๆก็ เอาแล้วนะครับแจกเลยแล้วกันนะครับกูไม่รอแล้วจะปีใหม่แล้วไอ้บ้ารอมาสองเดือนแล้วไม่ได้แจกสักที ก็แจกเลยนะครับสามรางวัลนะครับ เพียงตอบมาว่าชอบดูช่องอากรเพราะอะไรนะครับแล้วก็คลิปแรกที่ดูเป็นคลิปอะไรสองคำถามง่ายๆนะครับ แจกไปเลยเสื้อสามตัวนะครับช่องเราก็เป็นช่องเล็กๆนะครับที่ยังไม่ค่อยมีรายได้อะไรมาก ก็มีรางวัลปลอบใจให้น้องๆอีกสามคนด้วยนะครับ เป็นรางวัลเงินสดนะครับสองร้อยบาท สามรางวัลนะครับก็หมายความว่า สองรางวัลนี้นะครับก็จะมีสามคนที่ได้เสื้อสามตัวนี้ไปนะครับแล้วก็มีอีกสามคนได้เงินสดคนละสองร้อยไปสามรางวัลนะครับก็เป็นหกร้อยนะครับรวม ก็มีละหกรางวัลง่ายๆหกรางวัลอ่ะเอางี้ดีกว่า ก็แต่เล่นเกมนี้แล้วจะต้อง กล้าให้ที่อยู่นะเว้ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยอากรผมไม่อยากให้อากรรู้ป่ะผมกลัวอากรมันตุ๋ยตูดอะไรอะมึงก็ไม่ต้องเล่นนะครับมึงก็เชิญนอนต่อไปนะครับ แต่คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยใจนะเพราะว่าอากรเลือก ไม่ได้ลำเอียงอะไรนะครับก็ดูภาษาที่ใช้นะครับ ดู คำตอบที่โดนใจอากรจริงๆนะครับคนที่ ไม่ได้รับเลือกก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับไม่ใช่กดเลิกติดตามคุณนะอีสาน <laughs> ไม่ใช่ ก็ยังคงต้องติดตามต่อไปนะครับก็รอ อากรก็จะถ้าครบโอกาสอะไรอากรก็จะหาของมาแจกน้องๆแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับช่องเราก็เป็นช่องที่ เพิ่งจะโตนะ เพิ่งจะเริ่มเองนะอืมก็ยังคนดูยังไม่ได้หลักหมื่นนะครับ หลักพันเองก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็ให้โอกาสอากรด้วยนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆ FC นะครับ น้องนิก น้องวีโก้ น้อง โอ้โห ขอให้รวยน้อง โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ น้องซัน น้อง โอ้ หลานๆ เสียงกระเบียนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ให้อากรมาถึงจุดนี้ได้นะครับอากรก็ซึ้งในน้ำใจนะทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้สิ่งดีๆคืนกลับไป ทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆ เป็นอัจฉริยะ ถูกหวยรางวัลใหญ่ แฟนสวยๆเด่นๆไปเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ไปดูวิธีใส่พินกันเลย โอเคครับ
แต่แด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  ในที่สุดก็ได้สักทีนะครับ Google AdSense นะครับ เมื่อรายได้ใน Google AdSense นะครับ เกิน สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ทาง Google ก็จะส่งเลขพิน หก หลักนะครับ ให้เราได้มากรอกยืนยันที่อยู่นะครับ เพื่อให้ทาง Google มั่นใจว่าเรามีตัวตนจริงนะครับ ปกติแล้วจดหมายนี้ก็จะมาหาเราภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ แต่หากใครรอพินนานกว่านั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะทาง YouTube สามารถให้เรายื่นเรื่องขอรหัสเข้าไปได้ใหม่นะครับ บางทีที่อยู่อาจจะตกหล่นนะครับ ภาษาที่ใช้เราอาจจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วทางไปรษณีย์ไม่เข้าใจนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ ที่อยู่ วิธีทำนะครับก็คือให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ google dot com นะครับ slash adsense นะครับ ที่เราได้เคยใส่อีเมลและรหัสผ่านสมัครทำช่อง YouTube ตั้งแต่แรกเลยนั่นแหละครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือคลิกไปตรงคำว่าหน้าแรกครับผม มันก็จะขึ้นมาตรงช่องนี้เลยนะครับ อัตโนมัติก็คือให้ใส่รหัสพินนะครับ เพราะว่ายอดเงินเราถึงแล้วนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยอัตโนมัตินะครับ ก็แค่ให้เรากรอกไปเลยนะครับ บางคนงงครับไปหาโอ้ยกดตรงไหนเนาะการชำระเงินวุ่นวายนะครับ มันคลิกตรงนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ใส่รหัส หก ตัวลงไปนะครับ อ่าสิ่งที่ต้องเตือนกันนิดนึงก็คือกรอกพินให้ถูกต้องอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้ากรอกผิด สาม ครั้งแล้ว แล้วก็ โฆษณาเราบน YouTube นะครับ จะถูกระงับทันทีนะครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ จะวุ่นวายน่าดู แล้วก็จะต้องส่งขอไปที่สำนักงานใหญ่ของ YouTube นะครับ แนะนำให้ใส่ระมัดระวังให้ดีนะครับ ดูตัวเลขช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แบบผมเนี่ยครับ ตรวจทานยิ่งกว่ารหัส เอ ที เอ็ม นะครับ ยิ่งกว่าเบอร์หวยลอตเตอรี่อีกนะครับ เมื่อใส่ถูกต้องแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ พินถูกต้องนะครับ เราก็สบายใจได้แล้วระดับหนึ่งนะครับ ว่าเราได้ทำ ขั้นตอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ครบกระบวนความแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้คลิกไปที่เมนูการชำระเงินครับผม ที่กรอบช่องทางการรับชำระเงินของคุณนะครับ ให้คลิกเพิ่มวิธีการชำระเงินครับ เพื่อกำหนดวิธีการรับเงินนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ธนาคารแล้วก็ YouTube จะโอนมาให้ใครล่ะครับ โอนมาให้ผมหรือครับ ไม่ใช่ครับ ต้องใส่บัญชีของคุณเองนะครับ ให้กรอกชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่ตรงกับชื่อในบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ช่องต่อมาก็เป็นชื่อเต็มของธนาคารนะครับ ให้ใส่ภาษาอังกฤษให้หมดเลยนะครับ ชื่อของเราส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษก็จะตรงกับบัตรประชาชนนะครับ ธนาคารส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์ตามบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับเป็น SWIFT CODE นะครับ SWIFT CODE นี่ก็สามารถดูได้จาก Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่า SWIFT CODE แล้วครับของแบงก์ต่างๆนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้หาไม่ยากนะครับ ก็มีทุกธนาคารเลย ออมสิน ไทยพาณิชย์ กสิกร กรุงไทย กรุงเทพนะครับ หน้าที่ของเราก็คือ ก๊อป SWIFT CODE นะครับ คัดลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็มากรอกช่องตรงนี้นะครับ SWIFT CODE นะครับ แค่นี้ก็จะเป๊ะถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มรับอากรนะครับ ก็บัญชีนี้เลยนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ตลอดชีพนะครับ ในนั้นก็จะมีนะครับ สาระความบันเทิงนะครับ หนังผู้ใหญ่มากมายนะครับ เพลงจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ หนังแอคชั่นสุดมันระห่ำนะครับ ที่หาดูได้ยากนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ที่กลุ่มไลน์นี้นะครับ ถ้าสนใจแล้วก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ ที่เบอร์อย่าอาจจะขึ้นมาให้นะครับ <laughs> donate กันมาได้นะครับ บัญชีนี้เลยครับ ท่านพี่น้องนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนอากรนะครับ โอ้โห ช่วงโฆษณาครับ ขอสักนิดหนึ่ง ขอบคุณมากครับ ต่อ
เมื่อใส่รหัส SWIFT CODE เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากรอกหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ สองครั้งนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกนะครับ เพื่อใช้บัญชีนี้เป็นช่องทางหลักในการรับเงินนะครับ อ่า และอันนี้นะครับ มันก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเงินครบ ร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็จะโอนเข้ามาที่บัญชีนี้เลยครับผม
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เพื่อนๆก็รอรับตังค์อยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ ทุกๆเดือนนะครับ YouTube ก็จะโอนเงินเข้ามาที่บัญชีเรานะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ จนจบนะครับ ก็อย่าลืมกิจกรรมร่วมสนุกของเรานะครับ ประกาศผลนะครับ หลังปีใหม่นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กรด้วยนะครับ อากรจะได้มีแรงมีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ